นี่มานี่มาเดี๋ยวฉันถือให้ ค่ะ พร้อมนะคะ แม่เกดค่ะ เป็นไงบ้างคะกับภาพบรรยากาศทั้งสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับมารอต้อนรับแอนโทเนีย
ก็ รู้สึกดีใจสำหรับน้องแอนโทเนียค่ะ เพราะว่า ก็รู้สึกว่า ไทยแลนด์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งน้องของเราค่ะ ใช่
หลังจากที่วันนั้นพอจบการประกวดแม่เกดได้มีการทักหาหรือว่าพูดคุยอะไรกับน้องไหมคะ
ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ ยังไม่ได้ส่งข้อความอะไรหาน้องหรืออะไร เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าจิตใจน้องอยู่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตาม IG ที่เราเห็นอยู่เนี่ยน้องเขาก็ มีความสุขแล้วก็happy ค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอเจอน้องแล้วก็จะได้กอดน้องค่ะ
แล้วในส่วนของพี่เกดเราเป็นยังไงบ้างคะสภาพจิตใจเราหลังจากวันนั้นที่ร้องห่มร้องไห้แม่
บอกตรงๆตัวเกดเองอะยัง move on ไม่ได้ จริงๆก็ต้องได้แหละ แต่ลึกๆอะก็ยังรู้สึกว่า มง Miss Universe ต้องอยู่บนหัวของน้องแอนโทเนีย ค่ะ ก็นั่นนะคะก็ไม่รู้ก็มีความรู้สึกว่ายังไงมงนี้ก็เป็นของน้องแอนโทเนีย ไม่รู้ แต่ก็ยังรู้สึกอย่างนี้อยู่ค่ะค่ะ
กับดราม่าที่เกิดขึ้นน่ะพี่เกดทั้งในเรื่องของการเดินของน้องอะไรอย่างเงี้ยพี่เกดได้รับ feedback ตรงนี้บ้างไหมคะ
เกดไม่ทราบเลยมีดราม่าอะไรนะ
ในเรื่องของการเดินของน้องอะค่ะว่าเหมือนน้องไม่ได้แบบปล่อยเต็มตั้งแต่ prelim ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับนิคารากัวอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ <laughs> ถ้าน้องเดินไม่ดีน้องก็คงไม่ได้ไปยืนจับมือหรอก แต่ว่าเราก็ยินดีที่จะรับฟัง ทุกคอมเมนต์นะคะ เกดคิดว่าการที่ หลังจากที่น้องเขาประกวดเสร็จแล้ว แล้วก็ มาพูดแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ค่ะ ก็รับฟังค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ แต่เกดคิดว่าถ้าน้องไม่ได้perform ดี หรือถึงที่สุดก็คงไม่ไปยืนจับมือหรอกค่ะ
พี่เกดอยากจะตอบค่ะกับคอมเมนต์ของแฟนนางงามยังไงบ้างบางคนมองว่าเหมือนเราอะดันน้องไปจนถึงจับมือใช้คำว่าดันอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนน้องเข้าได้ด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่าคนไทยเป็นเจ้าของเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยดันน้องไปจนถึงจับมือได้อะไรอย่างเงี้ย
เกดคิดว่าผลงานก็เห็นชัดมันชัดเจนอยู่แล้วอะใครจะพูดอะไรก็พูดเถอะ ใช่ไหมมันประกวดจบแล้วอะใครจะพูดอะไรก็พูดเก่งกันจังเลยนะ ก็อยากจะเห็นเหมือนกันไอ้พวกที่พูดอะลองทำมั่งสิการเป็นนางงามสมัยนี้ยุคนี้มันยากแค่ไหน มันต้องครบทุกอย่างมันต้องโอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ย แหม วันนี้เป็นวันดีไม่อยากจะ พูดอะไรไม่ดีเลยค่ะ เอาเหอะ เราก็รับฟังทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่เกดคะกับเห็นกระแสหลังจากที่วันนั้นที่น้องจับมือกระแสตอนนี้มันโอ้กลายเป็นไปทั่วประเทศเลยอย่างเงี้ยความรู้สึกพี่เกดเป็นไงบ้างคะกับ
ค่ะ เกดคิดว่าในรอบหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ปีเนี้ยเราเห็นว่านางงามของไทยแลนด์คือน้องแอนโทเนียเนี่ยค่ะเป็นที่ภาคภูมิใจของเรานะคะ รองอันดับหนึ่งคือก็สุดยอดถึงแม้ว่าโอเค ไม่ได้ มงแต่ว่าได้ไปยืนจับมือนะคะ เด็กยุคใหม่รุ่นนี้มีใครเคยเห็นภาพนี้มาบ้างถามจริงเหอะ ภูมิใจไหมล่ะ เกดอะเกิดทันพี่ปุ๋ย เกดเคยเห็นภาพนี้มาแล้ว แล้วเกดเห็นยุคของที่พี่ปุ๋ยได้รับ ตำแหน่ง Miss Universe การที่ได้เห็นรอบสองที่ไทยแลนด์ได้ไปยืนจับมือก็ถือว่าเป็นบุญตา เกดเชื่อว่าทุกคนนี้ก็ต้องรู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามา negative เลย อย่ามาติอย่ามาอะไรเลย เรามายินดีกับความเหนื่อยแล้วก็น้ำตาที่น้องเขาจะ ต้องผ่านอะไรมาตั้งสารพัดเยอะแยะ เรามาภูมิใจเรามาดีใจกับน้องดีกว่า
พี่เกดถ้าได้เจอน้องวันนี้พี่เกดอยากจะพูดอะไรกับน้องเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้ หลายอย่างแต่คงไม่พูดอะไรค่ะ คงแค่ได้กอดอย่างเดียวอะค่ะใช่
พี่เกดคิดว่ายังไงคะที่บอกว่าส่งดีแค่ไหนไปเขาก็ไม่เอาอะไร
วันนี้
อันนี้เกดไม่เห็นด้วยหรอกนะคะ เกดคิดว่ามันต้องหลายหลายหลายปัจจัยอะมันอาจจะเป็น moment ที่ แฟนๆในฮอลล์นั้นส่งเสียงเชียร์ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเกดรู้สึกว่ามันหลาย ๆ ปัจจัย แต่นี้คือเป็น export ที่สุดยอดที่สุดณเวลานี้ ของไทยแลนด์ แต่เราไม่รู้ว่าปีหน้าอีก 2 ปี 3 ปีจากนี้ จะมีเพชร ที่งาม มาเป็นตัวแทนของไทยแลนด์เรายังไม่รู้ว่าคนนั้นเนี่ยคือใคร เพราะฉะนั้นเกดไม่ได้ lose hope หรอกค่ะ เพราะว่าทุกๆปีมันก็จะต้องดีขึ้นดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมค่ะ
พี่เกดครับมองในสายสะพายไทยแลนด์อย่างปีหน้า 2024 เนี่ยต้องเป็นคน แบบไหนที่แบบเพราะว่าปีนี้แอนโทเนียทำ
แบบไหน ทำไว้ดีมาก
ไว้ดีมากๆ
ก็ต้องดีกว่า
เออ
ก็แค่นั้นน่ะมันก็ต้องดีกว่า มันก็จะต้องไม่รู้สิ เราไม่รู้เพราะว่าเทรนด์ของแต่ละปีแต่ละยุคมันก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
เราอาจจะต้อง scale down แล้วก็เป็นแบบบ้านๆเลย แล้วก็แบบ ไม่เยอะไม่อะไรก็ได้ หรือมันก็อาจจะต้อง special มากกว่านี้อีกก็ได้ เราไม่รู้ค่ะ ใช่
วันนี้จะมี moment แบบว่า มีน้ำตาไหมครับพี่เกดถ้าน้องมาถึงตัวพี่เกดเอง
โอ้เกดว่าต้องมีอยู่แล้วแหละเกดว่าต้องมีอยู่แล้วแหละค่ะแต่ว่าบอกได้เลยว่า เกดแล้วก็ทีมมิวส์นะคะก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสที่เป็นส่วนหนึ่งของน้องแอนโทเนียที่ช่วยผลักดันน้องให้ถึงที่สุด ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก